วันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทอง ดำเนินการจัดประชุมคณะอนุกรรมการความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานจังหวัดอ่างทอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมป่าโมก ศาลากลางจังหวัดอ่างทอง โดยมีนายศักดาบรรดาศักดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง เป็นประธานในการประชุม ในที่ประชุมได้มีการแนะนำคณะอนุกรรมการความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานจังหวัดอ่างทองชุดใหม่ ที่ได้รับการแต่งตั้งแทนคณะอนุกรรมการชุดเดิมที่หมดวาระลงไป เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีการชี้แจงผลการปฏิบัติงาน และการขับเคลื่อนโครงการความปลอดภัยและอาชีวอนามัย หรือ Safety Thailand ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทอง ชี้แจงสถิติการประสบอันตรายจากการทำงานของจังหวัดอ่างทอง การดำเนินคดีด้านความปลอดภัย และมาตรการป้องกันและแก้ไขโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในสถานประกอบกิจการ นอกจากนั้นในที่ประชุมได้มีการพิจารณาเห็นชอบ โครงการเร่งรัดพัฒนาระบบการบริหารและการจัดการด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งมีการคัดเลือกสถานประกอบกิจการที่เข้าไปดำเนินการจำนวนทั้งสิ้น สิบเอ็ด แห่ง และร่วมกันพิจารณาเสนอแนะมาตรการป้องกันและแก้ไขความปลอดภัยในการทำงาน ของแรงงานในระบบและแรงงานนอกระบบของจังหวัดอ่างทอง ซึ่งที่ประชุมมีมติเห็นชอบแนวทางการดำเนินงานของทั้งสองเรื่อง และยังได้มีข้อเสนอให้ประสานการทำงานแบบบูรณาการร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัด สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัด รวมถึงสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด วันวิสาจันทวร สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทอง รายงาน